กำลังเตรียมความพร้อมนะครับผม เจ้าภาพมาหยังน้อ
เพราะว่าผมต้องใส่หกล้อนี่กันกันทางลม กันทางลมไปเวทีกับเต็นท์มันเวลามันโดนลมโดนอย่างมันดิ
โอ้เทิบหลายบ่เทิบหลายบ่
เอาบ่อยู่ ก็ ประมาณช่วงช่วงหนึ่งบ่
ช่วงบ่เป็นหยังเอาโลด ตามความเหมาะสมนะครับ
แม่น
ครับ
เพื่อความสบายใจเนาะพ่อ
ครับบ่เฮ็ดตั้งเวทีได้
เพราะว่าผมต้องใส่หกล้อที่เหลือนี่เขามายืน ยืนกันแนวลมไว้เพื่อดึง
โอ้
ดึงเวทีซอย
ครับ
ทางนี้ มันอาจจะได้กินพื้นที่ขึ้นมาแล้วผมเลยเลยรอท่านมาชี้จุดน้ำแล้วก็
เอาเลยครับดูตามความเหมาะสมนะครับ
รถ เออรถรถที่นี่ก็น่วมเลยดินบ่ได้เลยนะท่านก็สิได้อาศัยรถ
รถเดี๋ยวมีรถดึงครับ
รถดึงรถลาก
ครับ ถ้าคันไหนติดเดี๋ยวเอารถมาซอย
เออเดี๋ยวไป ตัวนี้ เดี๋ยววันรถบดผมก็ดีใจเลยเด้เข้ามา
ครับ
บัดรถตัวนี้ลงมา
ดินดินมันนิ่ม
เออ
แต่มัน ของบอติดแค่แค่เพราะลื่นๆนะครับ
เออ
ส่วนมากมันสิลื่นเนาะดินจั่งซี้เนาะ
ครับดินมันจะลื่น
คือเมื่อกี้มันสไลด์
ครับห้อยตรงนี้ดินมันเป็นดินถมใหม่นะครับ
สไลด์
นั่นก็เอารถ
มีแค่มองนี่แหละครับที่ที่ที่ดินมันจะนิ่มจังหน่อย
มันมันมีหม่องใดแน่ที่มันเป็นร่องเป็นหลุมเนี่ย
มีมีทางน้ำ น้ำ
ตรงตรงตรงนั้นยืนได้บ่รถสิบสองสิบสามตันยืนได้บ่
ยืนได้ครับเนินน่ะได้
เออเนินใหม่เสียไว้
ครับผม
เอ้
เดี๋ยว
ยอด
ให้กระเทิบไปอีกจังหน่อยเนาะเราจะ
ครับครับครับเอาตามความเหมาะสมครับที่เวทีตั้งได้ก็เอาเลยครับ
แต่ว่าหนาวแหละมื้อแลง
เอา
ครับอากาศดี
บาทพอได้ขายบัตรล่วงหน้าไปไว้ก่อนบ่ครับ
ก็ขายไปบางส่วนแล้วครับ
อ๋อครับขายบางส่วนแล้ว ครับมื้อแลงครับมาบ้านใกล้เคียงเนาะ
ครับ
ถือว่าบ้านบ่ห่างเนาะพ่อเนาะใกล้ๆ
ก็ ชาวบ้านก็เป็นกลุ่มอยู่เป็นกลุ่มครับ
ส่วนมากเขาจะทำไร่กันเนาะพ่อ
ทำไร่ครับทำไร่ทำสวน
ก็จะภาพมาที่จุดแล้ว
ยอด
หารถนี่เนาะ ถ้าเกิดมาประมาณนี้ไหมพ่อตรงไหน เวที
หน้าเวทีอยู่นี่เนาะ
ด้านหลังผมเป็นกันพื้นที่ตรง
ครับ
เนาะ
ครับ
อัน ไหน
เออ
คน
เออ โรงละครเลย
มองยันนะว่าเออรักเจ้าภาพ เอาเอาประมาณนี้แล้วท่าน ครับ เมื่อนั้นท่านขี่ข้านครับเอารถไถมาจอดไว้ยาคันเดี๋ยวผมลากกันเอง
ทำท่า นึกว่ามันจะรถหน้าทำท่าเอ็กเกียร์นะ ที่ไหนน้ำเต้น้ำตาล
ทอดปลาครับ
โอ้อยากเสียบเนาะจดน้ำโก้งๆแล้วเหรอ
เฮ้ยไอ้เฮ็ด ปีนี้ผลล็อกนี่ไง
ช่วงรอเจ้าภาพมาบอก
แม่น
แต่คิดแต่มันเกิดได้รอบปีนี้
โอ้มันปลามาทอดปลาที่หาได้ไหมล่ะครับ ปลากาฬสินธุ์
ปลากาฬสินธุ์มากินปากซ่อง ปลากาฬสินธุ์มากินปากซ่อง
เอาศาสตร์ยัง
จะกินข้าวกันอยู่อ่ะ
กินเลยเลย อันมีพริกนรกหน่อยหนึงเลย แก้จุกไปไว้ละ
เจ้านอนกอดไผเมื่อคืนนี่
กอดมอน
กอดหมอนข้าง มันอยู่
เอามันอันนั้นอยู่แต่ว่ามันบ่จมหรอก มันมุบมิบมุบมิบ
โอ้ยลม <laughs> ขอแรงหน่อย
เอาขอรถไถพ่อมาดึงจังหวัดนะเบียดเอ็ดเอ็ด รถซับพ่อแล้วอยู่รถไถมาดึงจังหวัดนั่นนี่
รถไถ
มาดึงมาดึง
มันนิ่มเนาะ
มันนิ่มมัน
ผมก็ผ่านไปห้องสอง ดินเนี่ยนี่มันแห้งเพิ่งแต่ว่าทางใต้มัน ทางใต้มันยังอมน้ำอยู่
รถไถ
เราเอาโทษจริงเดียว
อืม เขา โทษกิ่งเดียวเลยเขาบ่รับนะ มันหนุ่ม
ดินแบบนี้มันนั่น อันตรายแต่มันดีดบ่ได้
หน้าเทิงมันแห้งอยู่แต่ทางใต้มันรวม
แม่น
มันอมน้ำอยู่คือเก่า มันบ่ได้ไง
เศร้าเว้าในแถบซอก เบื่อแล้ว <laughs> ผู้ใดก็มีแต่แถบซอก แถบซอก เออ
แม่เพิ่นเบิ่งว่าอย่าอย่าชอบดูหลายเด้อลูก
อย่าช็อตดูหลาย
แม่จะเป็นลมแล้วลูก
เอออะไร
เห็นมีหนึ่ง
แม่เป็นลมพะนะ
เห็นเห็นยายหนึ่งจมอยู่ แม่จะเป็นลมแล้วลูก มือเด็กก็แต่แสบซอก
แต่แถบช่องคนเมืองดีเด้
แต่เราก็ยังเขามาเบิ่งเนาะกูเราไหวไหม
ขอบคุณทุกกำลังใจหากินข้าวก่อนพี่น้อง
พอแดงกินครับ
ต้มมะม่า
น้ำแน่เด้อครับ
กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ มึงอย่ามาวุ่นวายกับชีวิตกูนะเอาชีวิตมึงให้มันรอดนั่น เขาให้ซอยเหลือตัวเอง
นี่นี่นี่คลิปแรกหลังจากสามเดือนพ่อเนี่ย
มาก่อนเนี่ย
ย่ามอัน
คลิปแรกหลังจากสามเดือนเนี่ย
ก็คลิปนี้คลิปเดียว
พอมาเอา เอาด่าด่าข่อยมาเนี่ย
บอ บอนะ
เร็ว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 
บอ ไปกินเขาบ่วุ่นวายกับกู
พ่อการบอกบ่บ่กล้าด่าคนมีกระแสดอก
บ่กล้าด่าด่าเป่าปีใส่หูควายแหม อย่าว่าสามเดือน ปีกว่า พูดน่ะปลาปลาแห้งแล้ว โอ้สุดยอด อบอุ่นจังได๋หนาวกะดอ อบอุ่นแมงบ่
อบอุ่นด้วยความจิตใจ
เออก็ว่าให้มันหมดตัว
ของกลัวว่าท่านเบิด
อบ อบอุ่นจิตใจได้เว้าให้มันต่อกัน
บ่ข่อยอยากเจ้าด่าข่อย
ภาษาไทยมา
ข่อยอยากให้เจ้าด่าข่อย
กูสิด่ามึงเฮ็ดหยังกูบ่ได้มีน้ำหูน้ำตานำมึงเนาะ แม่มาบ่มื้อนี้
แม่เอ้ย
<laughs> อ่ะ พ้อกันใหม่พี่น้อง ลงแล้วรถเจ้า ลงแล้ว นี่รถไถมาแล้วนุ่น โอ้ยหนาว เจอกันใหม่ครับพี่น้องครับผม สวัสดีครับ